แฉคลิปบอยปกรณ์นั่งร้องไห้กลางกองถ่าย สาเหตุเพราะอะไรมาดู สถานะหัวใจกำลังไปได้สวยสำหรับสาวเฟย์พรปวีณ์ นีรสิงห์ที่ศึกษาคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มหล่อมาดกวนอย่างบอยปกรณ์ซึ่งทั้งคู่ก็แฮปปี้ดี แต่ยังไม่พร้อมเรียกแฟน แต่ก็อวดโมเมนต์หวานๆมาให้ได้เห็นกัน จนถูกแซวว่าคลั่งรักกันเลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมของน้องอันดา นักแสดงจากช่องสามได้โพสต์คลิปของบอยปกรณ์พร้อมทั้งใส่เอฟเฟกต์ร้องไห้ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเฮีย คิดถึงใครนะ แอทบอย underscore ปกรณ์ แอทเฟเฟ วาย อี มีคนคิดถึงจนร้องไห้เลยค่ะพี่สาว แฮชแท็กบอย underscore ปกรณ์ แฮชแท็กแอมอันดา แฮชแท็กกุลธีรา โดยในคลิปนี้น้องอันดาถามว่า ข้าวมันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยหรอ ซึ่งบอยตอบกลับว่าพี่คิดถึง หลังจากนั้นมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยค่ะ